มาแล้วครับมาแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับถึงเวลาที่เราจะยกของดีของเด็ดของดังของแต่ละจังหวัดนะครับมาไว้ในรายการของเราแล้ววันนี้นะครับจังหวัดนี้บอกเลยนะว่าผลหมากรากไม้เขาเยอะเชียวนะครับมงคุดเงาะลองกองราชาผลไม้ทุเรียนก็มีครับนอกจากผลไม้สดของเขาแล้วเนี่ยนะครับเขายังนำผลไม้พวกนี้ไปแปรรูปนะฮะเป็นสินค้าส่งออกนู่นนี่นั่นขยายรายได้สู่ชุมชนครับวันนี้มาเต็มสตูของเราเลยครับขอต้อนรับนะฮะท่านผอ.ธนศรดอกเดื่อท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรีคุณวลีใจเย็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มคลองน้ำเค็มทันใจนะฮะและอีกหนึ่งท่านครับพี่สุวรรณากอบตระกูลนะครับประธานอสมแหลมสิงห์ครับอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับทั้งสามท่าน
สวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นี่และอย่างที่หนูบอกเลยนะคะ เรียกว่าวันนี้เนี่ยเราได้ยกเอาของดีของเด็ดของดังของอร่อยนะคะ จากชุมชนคลองน้ำเค็มทันใจนะคะอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีอีกด้วย มาไว้ในรายการของเราแล้วนี่ หนูอยากจะถามท่านผอ.มากเลยค่ะ ว่าวันนี้มีของดีของเด็ดอะไรบ้างคะ
วันนี้ผมรับประกันเลยกันครับว่าเรานำของดีของเด่นเนี่ยของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมากว่า 20 เมนูนะฮะ
ฮะ
เนื่องจากจังหวัดจันทบุรีเราเนี่ยเราจะมีสินค้าเด่นเรื่องของอาหารทะเลนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผลไม้ที่ลือเรื่องนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
ในส่วนของอาหารทะเลเนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราแปรรูปจากเราใช้ปูนะฮะแล้วก็กุ้งเป็นอาหารทะเลนะฮะส่วนผลไม้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของ ทุเรียนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มังคุดแล้วก็สละมาทำผลิตภัณฑ์เมนูเนี่ยแปรรูปออกมาเป็นแพ็กเกจเนี่ยสามารถรับประทานได้เลยครับ
ครับท่าน
ค่ะหนูอยากจะถามพี่นิดกับพี่จิตรสินค้าทั้งหมดเนี้ยทราบมาว่าเป็นแม่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคลองน้ำเค็มทันใจเป็นคนทำใช่ไหมคะโดยที่ใช้วัตถุดิบถึง3น้ำแต่วัตถุดิบ3น้ำคืออะไร
ก็สืบเนื่องมาจากว่าตำบลคลองน้ำเค็มเนี่ยเป็นตำบลเล็กๆนะคะแล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยทะเลเนี่ยจะเข้ามาในหมู่บ้านใกล้เคียงกับหมู่บ้านเรา
ค่ะ ครับ
แล้วตอนบนที่มีภูเขาก็คือน้ำมาจากน้ำตกพลิ้วเพราะฉะนั้นน้ำตกพลิ้วเป็นน้ำจืดน้ำทะเลคือน้ำเค็มมาชนกันมันก็จะมีระหว่างกลางขั้นกันคือน้ำจืดกับน้ำเค็มชนกันตรงเนี้ยส่วนที่3เนี่ยคือเรียกน้ำกร่อย
ฮะ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราของอำเภอเราตำบลเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งอาหารทะเล
ตรงน้ำเค็ม
ตรงน้ำเค็มแล้วก็ส่วนน้ำจืดก็เป็นผลไม้เพราะฉะนั้นด้านตรงกลาง
ครับ มี
ค่ะ
นะคะตรงกลางจะมีใบขู่
อะไรอ่ะ
ใบ
นี้จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลังจากที่เรารู้คุณประโยชน์ของใบขู่แล้วเราก็สามารถขยายต่อแล้วก็มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่ณวันนี้ค่ะ
โอ้ถึงว่าสิมีแต่ที่จันทบุรีอ่างทองผมก็ไปหาใบขู่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเนาะพ่อเนาะ
ไม่มีหาไม่ได้
เชิญที่คลองน้ำเค็มได้เพราะมีเยอะมาก
ครับชุมชนเนี่ยเขาแปรรูปอาหารทั้งหมดเนี่ยมีกี่ชนิดนะฮะพี่
อยู่ตรง
มีทั้งหมดนะคะ20 ฝาชนิด คือเราในชุมชนของเราเนาะมีผลิตภัณฑ์3น้ำผลิตภัณฑ์3น้ำของเราเนี่ยก็เราก็
จ้ะ
เราจะคิดว่าเรามีอะไรในชุมชน
ครับ
เราก็เอาผลิตภัณฑ์เอาผลิตวัตถุดิบตัวนั้นนะคะมาแปรรูปเนาะอย่างทะเลของเรานะคะจะเป็นปูอบโอ่ง
ครับ ฮะ
นี
ตัวนี้นะคะ
ไอ้
่
ปูอบโอ่งนะคะ
นั้นนะข้างหน้าลูกแป้ง
อุ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะมันมีไฟอะไรด้วยอ่ะคุณ
ทำไมมีไฟด้วยคะ
อันนี้คือจำลองมาค่ะน้องแป้งจริงๆแล้วเราใช้โอ่งมังกรใหญ่อะค่ะโอ่งมังกรใหญ่ในการอบนะคะ
ต้องมีไฟ ค่ะ
อ๋ออันนี้จำลองมานะคุณแม่
อันนี้จำลองมา
อันนี้เป็นโอ่งเล็ก
คุณพ่อนะ
ขนาดแบบน่ารักเชียว
เป็นโอ่งเล็ก
ค่ะอันนี้ทานได้เลยนะคะคืออันนี้ใช้จากปูกระตอยนะคะคุณสมบัติของเขาคือกรอบทั้งตัว
ค่ะ
ไม่จริงหรอกมั้ง
นะคะ
ปูกระ
ขอเลย
ลองดู
ๆลอง
ตอย
สิ
ชิมดูเลยค่ะ
หนูรู้จักปูกระตอย
ลองชิมเลย ค่ะปูกระตอยจาก
เนี่ยเห็นฝาโอ่งทำไมเป็นแบบนั้นนะพี่
ตัวเขาจะไม่โต
ตัวเล็ก
อันนี้ฝาอันนี้นะคะเราจำลองมาจากไอ้ที่เราทำดอกทุเรียนนะคะ
ฮะ
ทำดอกทุเรียนตอนคืนนะเราทำดอกทุเรียนในการผสมพันธุ์เราจะใช้อันนี้ใส่หัวไปทำดอกอันนั้นเราก็เลยจำลองมาในการอบโอ่งนะ
อืม
อืม
แต่ของจริงเราใช้ไฟสปอตไลท์อะค่ะที่มันมีความร้อนสูง
ครับ
ในการอบ ค่ะ
แต่เขาก็จะมีกรรมวิธีในเรื่องของการทอดแล้วนู่นนี่นั่นแล้วนะฮะแล้วก็จะมาอบโอ่งอีกทีหนึ่งหลายขั้นตอนมากอุ้ยอร่อยมากแก
ค่ะ ค่ะ คือ เป็นเอก ค่ะ
ดีดีมาก
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
เอกลักษณ์ของเรานะคะ
อร่อย
เราเอาสามารถเอาผลไม้ในชุมชนของเราคือมังคุดเนาะรอบๆบ้านเรามังคุดเยอะเลยเราก็เอามังคุดมาทำซอสเพื่อผัดปูอบโอ่ง
ซอสที่อยู่ใน
นะคะ
อันนี้แค่ซอส
นี้
ซอสอัน
นี
มังคุดอันนี้
นี้ค่ะ
่
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
นี่เลยค่ะนี่
ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ค่ะ
นี่คุณมันเป็นแบบนี้นะอันนี้
เป็นซอส
ซอสมังคุด
มังคุดของเขาเนี่ยซอสมังคุดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ผัดด้วยซอสมังคุดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคุณนะนี่แล้วตัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคุณครับนี่
ค่ะ
ปูกระตอยตัวเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็รู้ไหมครับว่าเวลาที่มันเข้าไปในปากเลยนะคุณ
ตัวเล็ก อร่อยเชียว
ค่ะ
ฟิวน่าดู
รอช่วงนี้มาก
ฟินมันฟินมาก
มันเป็นมากๆเลยมีอะไรต่อจ๊ะ
แล้วก็ ของเราก็จะมีต้มยำโป๊แตก ผัด
นะ
ค่ะ
ซอสมังคุดตัวนี้นะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นหม้อไฟแล้วก็
ทานได้สอง
แบ่งทานได้2หน
อ๋อ
ค่ะ
แบ่งทานได้สอง
ค่ะ แบ่งทาน ในนี้นะคะเรียกต้มยำโป๊แตกนะคะต้มยำโป๊แตกเดี๋ยวพี่เอลองชิมเนาะอันนี้
ค่ะ
เอาสิ
ผัดซอสมังคุดนะ
ชิมด้วยชิม
น้องแป้งลอง
พูดเองนะ
ด้วย
เชิญค่ะนี่ค่ะชิมได้เลยชิมได้เลย
พี่พูดเองนะครับ
อันนี้จะเป็นมีกุ้งมีปูมีปลามีหมึกแล้วก็เม็ดมะม่วงแล้วก็
อ่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปใส่น้ำใส่อะไรหรอกครับ
ไม่ต้องเป็น snack ค่ะ
ทานได้เลยค่ะ
มันเป็น snack แล้วก็เป็นต้มยำแห้งอ่ะคุณเป็นโป๊แตกแห้งนะครับเป็นแบบนี้นะลูกไอ้แป้งเขาให้พ่อนะ
ค่ะ ค่ะ จ้าค่ะ ค่ะ
ก็ชิมให้ก่อนไงว่าเป็นยังไง
ค่ะ
พ่อยังพูดอยู่เลยอ่ะหนูเนี่ย
อันนี้ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดจะได้รสต้มยำเลย
อุ้ย พ่อรสอันนี้รส
ดีไหม นี่มามีปลาด้วยนะคุณ
ค่ะเป็นปลา
หอมมากเลยคุณ
หอมมาก
ค่ะ
อืม
ได้รสซอสมังคุดไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไม่แพ้กับที่เรากินแบบว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราใส่น้ำไปอะนะแต่นี่คือต้มยำแห้งแล้วคือมันสะดวกมากๆเลยอะอร่อยมากๆเลยคุณ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เอาไปไหนแล้วล่ะ
พี่เดี๋ยว
อร่อยมาก
เอาไป
เขาแย่งผม แย่งไอ้ตัวนั้นแหละแสบ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อันนี้ยังมี
นะคะ จะบอกพี่เอว่าอันนี้จะเป็นสินค้าขายดีที่สนามบินนะสองตัวนี้ค่ะเป็นปูอบโอ่งปูอบโอ่งอันนี้ค่ะตัวนี้นะแล้วก็ต้มยำโป๊แตกเป็นสินค้าติดอันดับ
อะไรจ๊ะ
top 10 ที่สนามบินเลย นะคะ
ขายที่สนามบินนั่นหมายความว่า
ค่ะ
สุวรรณภูมิ
ค่ะ
ไปถึงเมืองนอกเมืองนาได้เลยสิ
ใช่ค่ะกลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นคนจีนจากสินค้าบ้านๆเนาะ
ครับ
ก็ได้โกอินเตอร์ก็ดีใจอะค่ะ
<laughs>
ค่ะ
แต่รสชาติมาขนาดนี้ไม่บ้านเลยนะคะอร่อย
แล้ว ค่ะ ค่ะ
อร่อย
แล้ว
มากๆอร่อยจริงๆ
มากคุณ
อันนี้เรามาทานลองทานของหวานมั่งเป็นสำรับไทยคือทานของคาวก็ต้องมาทานของหวานใช่ไหมคะ
จ้ะ ถูกต้อง
ค่ะอันนี้นะคะส่ง
เขาว่าทานคาวไม่ทานหวาน
ค่ะ
ครับอย่างที่บอก
อันนี้ส่งที่กัมพูชา
เหรอ
ค่ะ
มันคือข้าวกรอบหน้าทุเรียน
ข้าวกรอบหน้าทุเรียน ค่ะ
อืม
โอ้
หอมหอม
หอม
หอมกลิ่นทุเรียนฮะ
ค่ะ นะคะ
อร่อยมากแป้ง
ไม่เคยได้กินที่ไหนเลยขอชิมบ้างได้ไหมคะคุณพ่อ
เนี่ย ถ้าหนูดูซีรีส์ไปนะลูกหมดจริงๆยังไงก็คือหมด
ขอบคุณค่ะ
คุณครับนั่งดูรายการปากท้องต้องรู้ไปด้วยนะมีสักกระปุกนึงนะแบบนี้นะยังไงก็คือหมด
ค่ะ
มังคุดอะไรอะพี่แป้งเพราะเอเห็นอะไรลูกมังคุดพี่มังคุดอะไร
ใช่ค่ะมังคุด
มังคุดตัวนี้จะเป็นมังคุดอบน้ำผึ้ง
ครับ
ค่ะจะทานเม็ดได้เลยพี่เออัน
ค่ะ
จ้ะ
นี้คือ1ลูก1เม็ด
อืม
นะคะ1ลูก1เม็ด
เหรอ
ค่ะอันนี้เราจะห่อมาเป็นเม็ดๆนะคะอันนี้ไม่ได้ผ่านการกวนนะคะผ่าน
อุ้ย
ค่ะ
การแช่อิ่มอบแห้ง
ขอบคุณ
นะคะอันนี้รักษาคุณประโยชน์ของคุณสมบัติของมังคุดไว้ให้มากที่สุดในนี้จะมีเม็ดมังคุดเสร็จเลยนะคะ
เอา
เม็ดมังคุดทานสด
ฮะ
กรอบไม่ขม
เคี้ยวได้เลยเหรอ
เคี้ยวได้เลยค่ะ
อืมครับ
นะ
คุณพี่จ๋าตอนแรกที่เห็นนะห่อมาเรานึกถึงอะไรรู้ป่ะ
ลูกหยีค่ะ
ลูกหยี
อืม
เหมือนลูกหยี
มันคือหลักการเดียวกันถูกไหมฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือเนื้อมังคุด
ค่ะห่อเหมือนกัน ค่ะค่ะ
ของพื้นถิ่นของเขานะฮะแล้วกินได้หมดเลยจริงๆนะพี่นะ
ค่ะ กินได้หมดเลยค่ะอันนี้เราใช้มังคุด2กิโลในการทำถุงนี้ค่ะพี่เอ2 กิโลนะ
อืม2 กิโลนะฮะ
2 กิโลเลยเหรอคะ
โอ้
คะเนี่ย2กิโลในการทำเนี่ยมันจะเหลือแค่นี้
เม็ดหนึ่งก็หนึ่งห่อ
10วันฝ่ามันจะแห้งนะพี่เอ10 วันนะ10วัน
แม่ อันนี้ดีมากคือดีมาก
ค่ะ
นี่
ค่ะ
เป็นยังไงพ่อ
มันดีมากเลยลูกมันชุ่มคอมากๆเลยแล้วก็
ค่ะ
มันมีความหวานแล้วก็เม็ดมันเหรอเนี่ยที่ผมกินเข้าไปแล้วอะ
ค่ะ ใช่มันจะนุ่มใช่เม็ดมังคุดเขาจะนุ่มอะค่ะถ้าเกิดเอาไปกวนอะไรเนี่ยเม็ดเขาจะมันเหมือนอัลมอนด์เลยนะพี่เอพูดถึงน้ำเค็มกับน้ำจืดไปแล้วเนาะ
ทำไมมันนุ่มอย่างเงี้ยล่ะพี่ ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำก่อยอันนี้จะเป็นใบขู่ใบขู่ก็จะเป็นพืชที่เกิดขึ้นริมร่องริมคลองเนาะ
มันคือชา
เป็นชาแต่อันเนี้ยเราพัฒนาต่อยอดอะค่ะ
ฮะ
เราจะดูว่าบ้านเรามีอะไรแล้วเราจะทำอะไรขายที่ไหนขายให้ใครมันจะออกมา create ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมบรรจุภัณฑ์
ครับ
แล้วก็รสชาติต้องได้ด้วยอันนี้คือชาอันนี้คือชาแผ่น นะคะชาแผ่น
ชาแผ่น
อืม
นะคะทานได้เลยไม่ต้องผสมน้ำนะพี่เอ
จ้ะ
อันนี้คือของเด็กใบขู่ผสมสาหร่ายโรยหน้าทุเรียน
ของเด็กกับของผู้ใหญ่
พี่
อะไรแบบ
จริง
เอเลือกเอา
นี้นะ
create
ค่ะ
พี่แป้ง
จ๋า
เพราะหนูอยู่ไกลอะลูกพ่อได้อันนี้ส่งนี่แล้ว
ได้
ผมขออนุญ
พ่อชิมเลยค่ะ
ค่ะ
าตชิมแทนคุณผู้ชมนะครับที่น่ารักทั้งหลาย
กินง่ายๆ
กรอบมากเลย เหมือนชาเขียว
อ้าวหอมด้วย
อารมณ์เดียวกับชาเขียว
อ้าวหอมด้วยหอมมากๆเลยหอมขึ้นจมูกเลย
อารมณ์เหมือนกินชาแต่ว่าเป็นแบบคล้ายๆขนมแผ่นๆ
แผ่น ค่ะค่ะอันนี้ได้รางวัลแปรรูปนวัตกรรมอาหารปี 60นะคะ
ใช่ นี่ แล้ว ครับรางวัลอะไรรางวัลแปรรูป
ค่ะ แปรรูป นวัตกรรมอาหาร
ปรบมือปรบมือนี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นแบบ
หนูอยากจะให้ท่านผอ.นะคะฝากของดีของเด็ดของดังของจังหวัดจันทบุรีหน่อยนะคะ
ครับก็ขอฝาก กลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านคลองน้ำเค็มนะฮะอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับซึ่งวันนี้เรานำเสนอสินค้าเนี่ย ของเด่นของดังทั้งสิ้นนะฮะยังไงก็ตามแต่วันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรามาร่วมรายการนะครับและเราก็มีของฝาก ที่จะมอบให้กับคุณเอและคุณแป้งนะฮะ
อ๋อเหรอครับอุ้ยขอบพระคุณมากงั้นเรียนเชิญด้านหน้าดีกว่าครับท่าน
โอ้ย ขอบคุณมากค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
แหมเกรงใจจริงๆเลยมาแล้วยังอุตส่าห์มีของฝากมาอีกนะครับ โอ้ เชิญ ครับผมขออนุญาต
ก็ด้วยความรักนะฮะเนื่องจากคนจังหวัดจันทบุรีนะคิดถึงคุณเอตลอดฮะก็หวังว่าคุณเอคุณแป้งจะมีโอกาสไปที่จังหวัดจันทบุรีบ้างครับ
ค่ะ
ยินดีครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างๆนะครับจะไปเยี่ยมชาวจันทบุรีน่ารักมากๆเลยครับคุณผู้ชมวันนี้ได้รับของฝากจากท่านผอ.นะครับและทั้งสองท่านขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับ
ค่ะ
คร
ทางรายการในัวันนี้นะ
บ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ